สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องขึ้นเขาคือเก่านะครับ สำหรับจุดประสงค์มื้อนี้ของผมก็คือขึ้นมาเพื่อที่หาเห็ดครับผม ได้ยินข่าวมาว่ามีคนขึ้นมาหาเห็ดแล้วได้เห็ดไปหลายครับ ผมก็ได้ย่างมาสักพักแล้วล่ะครับ แต่ว่ากลับบ่เห็นเห็ดจักดอกเลยครับ ตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าสิเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้วครับ ว่าสิเอาหน่อไม้ครับ สำหรับหน่อไม้ในช่วงนี้ก็หายากแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ว่าหมดฤดูกาลมันแล้ว ที่เหลือก็มีแต่หน่อน้อยๆ จังซี้ครับ หน่อน้อยๆ บางหน่อก็แก่แล้วครับ เอาบ่ได้ก็มี ย่างมาไกลเติบครับ จั่งได้เห็นหน่อสองหน่อ อันนี้ก็ย่างมาเห็นแล้วครับ เป็นหน่อน้อยๆ นะครับ หน่อน้อยๆ เดียว เบิ่งนิ้วโป้งมือผมนี่ น้อยๆ ครับ มีอยู่สองสามหน่ออยู่ครับตอนนี้ ของโปรดเลยเนี่ย น้อยๆ สิ แซ่บหลาย มักครับ ชั้นใดก็ได้ นิดเดียวครับเนาะ อยู่กลางกอ นี่จ้ะ หน่อนิดนึง โอ้ ขาวๆ ครับ ใส่ได้ ใส่ได้ สำหรับตอนที่ว่าหน่อไม้หายากครับ ช่วงสุดท้ายของฤดูกาล เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกะปิครับ แซ่บหลาย นี่ครับ หน่อบ่ใหญ่ปานใด ผมต้มเสร็จแล้วผมก็จะเอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับ แช่ตู้เย็นไว้ ได้กินหลายมื้อครับ ตัดปลายตัดกกออกครับ เอาไปจังซี่ก็พอแล้ว ครับ พอตัดมาแล้วก็เหลือส่ำนี้แหละครับ สิได้อยู่ดอกครับ หม้อต้มหนึ่ง เอาไปต้มไว้ ต้มเสร็จก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ครับ ได้กินอีกหลายมื้อครับ กินกับน้ำพริกกะปินะครับ เข้ากันดีดี ของแซ่บครับ หน่อไม้จั่งซี้ มันสิหมดแล้วนะ ความแซ่บความอร่อยมันก็อยู่หม่องนี้แหละครับ